สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำขอมาสัมภาษณ์ความเขาเรียกว่าความในใจพี่โต้หน่อยดีกว่าว่าจากที่มีการดีลงานจัดงานกับ SES เนี่ยพี่โต้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงเลยเรียกได้ว่าแบบว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยอย่างวันเนี้ยที่แต่งตัวมาเนี่ยก็คือมาดูหน้างานแป๊บเดียวไม่เกิน10นาทีบอกนู่นบอกนี่เสร็จปุ๊บจากนั้นก็คือเราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้กับพนักงานเนี่ย ได้อย่างสบายเลยแทบจะไม่ต้องมารันคิวหรือดูงานอะไรเลย
และระหว่างประสานงานพี่โต้ระหว่างที่เราดีลงานกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่โต้
จริงๆก็คือเซตเนี่ยจะมีต้องบอกจะมีเป็นไลน์กลุ่มส่วนตัวซึ่งในไลน์เนี่ยก็จะมีทั้งบัญชีทั้งพนักงานที่ดูแลตรงคิว คืออยู่ในกลุ่มเบ็ดเสร็จเลยอยากได้อะไรบอกไปในไลน์กลุ่มปุ๊บก็จะมีพนักงานคือต้องบอก แทบไม่เกิน3นาทีอ่ะก็จะมีพนักงานตอบกลับมาแล้วก็ได้ค่ะได้ค่ะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ค่ะคือแบบรวดเร็วแล้วก็ประทับใจอันนี้ถ้าบอกตรงๆเลยคือเคยดีลกับทางที่อื่นมาก็ไม่ประทับใจเท่าที่นี่ที่นี่เป็นที่แรกเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่โต้ค่ะน้ำก็ประทับใจพี่โต้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังชมอยู่พี่โต้อยากจะบอกอะไร พี่ๆคะที่กำลังชมอยู่ว่าเอ๊ะตัดสินใจใช้ SES ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยอันนี้ขอ confirm เลยต้องบอกงานนี้ต้องบอกเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบริษัทเนาะหลังจากที่ไม่ได้จัดมาหลายปีอันนี้อยากขอเชิญชวนทุกคนเลยติดต่อมาที่ SES ได้เลยรับรองไม่ผิดหวัง 100% ขอ confirm
ฟังแล้วปลื้มใจมากๆพี่โต้ค่ะขอบพระคุณพี่โต้ที่น่ารักกับน้ำด้วยเช่นกันนะคะ
ขอบคุณคุณน้ำด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพี่โต้ส่งพี่โต้ไปเต้นกันต่อนะคะ